สาวๆที่มีปัญหาเรื่องขาเบียดเดินแล้วเนื้อเสียดสีกันใส่กางเกงแล้วรู้สึกว่าแน่นบริเวณนี้นะครับนี่เลยครับบอร์ดพิลาทิสตัวนี้เลยตัวที่ผมมาเล่นวันละ10 นาทีนะครับเพื่อกระชับต้นขาเนาะซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะมียางยืดแรงต้านอยู่ที่บอร์ดด้านล่างเนาะตอนที่เราถ่างออกไปเนี่ยมันจะตึงตรงนี้นะครับและตอนที่เราหุบเข้ามาเนี่ยมันก็จะตึงตรงนี้วันละ10 นาทีวันแรกเนี่ยผมบอกเลยคุณเล่นได้5 นาทีคุณก็เก่งมากแล้วครับถ้าสมมติว่าคิดว่ายืนเล่นเนี่ยมันยากนะครับนี่ลงไปคุกเข่าเล่นแบบนี้ได้เลยครับสำหรับมือใหม่เนาะกางออกไปหุบออกมาแบบนี้สำหรับท่าคุกเข่านะครับท่านี้ไม่ต้องใช้การทรงตัวอะไรบ้างมาเลยแต่ภาระเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่ก้นด้วยนะก้นเนี่ยก็จะกระชับขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เราเล่นแล้วทางออกไปเนี่ยก้นเราเนี่ยก็จะต้องเกร็งด้วยนะครับประมาณนี้เลยและไม่ใช่แค่นี้นะครับเรายังสามารถพลิกแพลงได้อีกท่า planking สไลด์แบบนี้นะครับนี่สไลด์แบบนี้แกนลำตัวข้อมือข้อแขนหัวไหล่และหน้าอกหรือแม้แต่จะหมุนสลับด้านมาแบบนี้ก็มาเล่นเป็น climber แบบนี้ได้เลยก็สาวๆคนไหนมีปัญหาเหมือนที่ผมบอกลองเอาไปเล่นดูนะครับพิกัดตะกร้าล่างเดี๋ยวปักไว้ให้ตัวนี้ผมบอกเลยเพื่อความกระชับเพื่อความแข็งแรงคุ้มถูกดี